ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ ช่างใหม่ และอาจารย์ช่างและช่างผู้มากประสบการณ์ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมและก็พี่น้อง FC ที่ไม่ใช่ช่างแต่สนใจเรื่องตัดผมนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับผม วันนี้ขอนำเสนอนะครับรองทรงสูงไว้ขอบนะครับผม จะเป็นขอบหรือไม่เป็นขอบ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาติชมนะครับในช่อง Jucky Barbershop นะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ติติงชี้แนะติชมเข้ามานะครับผม วันนี้ครับผมช่างจักกี้นะครับจะขึ้นทรงด้วยฟันรองเบอร์2นะครับผม เพื่อสร้างกรอบทรงนะครับ ปกติช่างจักกี้จะขึ้นฟันรองแค่ เบอร์ 1.5 นะครับ วันนี้ เราจะตัดขึ้นกรอบทรงด้วยฟันรองเบอร์ 2 นะครับผม ไถขึ้นไปตามกรอบทรงที่เราต้องการเลยนะครับ ตามที่เรากำหนดเองเลยนะครับ สูงกลางต่ำแล้วแต่เลยนะครับผม แต่วันนี้เราจะตัดแบบสูงนะครับผม ปัตเตอร์เลียนไถขึ้นไปตั้งแต่ตีนผมนะครับ เมื่อไปถึงกรอบทรงที่เราต้องการแล้วนะครับผม เผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับถึง เมื่อถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับ งัดออกนะครับเนี่ยครับ งัดออกเลยนะครับผมเพื่อให้มันเป็นกรอบทรงที่เราต้องการนะครับผม งัดไปเลยนะครับ งัดออกครับผม จะทำแบบนี้ครับให้รอบศีรษะเลยนะครับผม เผยหน้าออกนะครับผมงัดออกนะครับ ดันตั้งแต่ตีนผมขึ้นไปเมื่อถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับ งัดออกไปเลยนะครับผมงัดออกไป นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาติมาชมนะครับ ชี้แนะนะครับ การตัดผมนะครับผม ต้องขอขอบคุณและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมและช่างใหม่ และพี่น้อง FC ที่ไม่ใช่ช่างอยากตัดผมนะครับผม เมื่อมาดูพื้นฐานเบื้องต้นที่ช่างจักกี้ สอนหรือชี้แนะแนะนำนะครับผมให้อ่านคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมเพื่อประกอบคลิปนะครับผมบางทีท่าน ผู้มากประสบการณ์หลายๆท่านนะครับหรือแม้จะเป็นอาจารย์ที่ผ่านเข้ามาแวะมาชมคลิปนี้นะครับผมก็จะได้ชี้แนะและติติงเราด้วยนะครับแล้วก็ดูคลิป แล้วก็ดู คอมเมนต์ประกอบไปด้วยนะครับผม ครับผม หลังจากที่เราขึ้นกรอบทรงด้วยเบอร์ 2 แล้วนะครับผมเราก็ใช้ฟันรองเบอร์ 1.5 ตามต่อเลยนะครับผมเพื่อเอาไปเชื่อมต่อกับเบอร์ 2 ที่เราสร้างกรอบทรงไว้นะครับผม โดยการไถขึ้นไปนะครับ เบอร์ 1.5 เนี่ย เราก็จะใช้ประมาณเบอร์ 2 เลยนะครับผมเบอร์ 2 เราใช้สร้างกรอบทรงนะครับ เบอร์ 1.5 ก็จะไถขึ้นไปประชิด ตรงกรอบเลยนะครับผม ก็คือว่าปกติเราใช้เบอร์ 1.5 อยู่แล้วช่างจักกี้ใช้เบอร์ 1.5 อยู่แล้วนะครับผมก็จะใช้เบอร์ 1.5 เนี่ยสร้างความนวลขึ้นไปด้วยแล้วก็ไปถึงกรอบทรงด้วยนะครับผม ก็จะไถให้รอบศีรษะเลยนะครับผม ทำให้รอบจนครบจบเลยนะครับผมรอบศีรษะเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราใช้เบอร์ 1.5 นะครับ รอบศีรษะแล้วนะครับเราก็ใช้เบอร์ 1 นะครับผมเก็บ ตีนผมขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์ 1.5 นะครับ ตามภาพเลยนะครับไม่ต้องขึ้นไปสูงนะครับผมไปถึงกรอบทรงแล้วครึ่งหนึ่งของกรอบทรงนะครับสะบัดข้อมือออกหรืองัดหน้าแบตเตอเลี่ยนหรือเผยแบตเตอเลี่ยนออกนะครับผม ทำแบบนี้นะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลังรอบศีรษะเลยนะครับตีนผมนะครับขึ้นไปนะครับสะบัดข้อมือขึ้นไปนะครับจะไม่ขึ้นไปสูงกว่าครึ่งหนึ่งของกรอบทรงนะครับผมตรงตีนผมเราก็ไล่ขึ้นไปนะครับผม เนี่ยครับอยู่แค่เราจะไม่ขึ้นไปสูงนะครับ ทำแบบนี้รอบศีรษะเลยนะครับผมเก็บตีนผมนะครับแล้วก็สะบัด ข้อมือออกเผยหน้าแบตเตอเลี่ยนออกนะครับผม ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับตีนผมขึ้นไปถึงครึ่งหนึ่งนะครับกรอบทรง นะครับไล่ขึ้นไปนะครับ ทำแบบนี้ครับรอบศีรษะเลยนะครับถึงจะมาถึงฝั่งขวานะครับผม สะบัดนะครับผมไล่ตีนผมขึ้นไปถึงกรอบทรงครึ่งหนึ่งนะครับผม ตรงแค่ตีนผมนะครับ แล้วก็สะบัดข้อมือขึ้นไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ฟันรองเบอร์ 0.5 นะครับเก็บตรงตีนผมนะครับผม เพื่อขนอ่อนผมอ่อนนะครับที่อยู่ตรงตีนผม หรือเส้นผมที่เบอร์ 1กินไม่หมดนะครับผมเราก็ใช้เบอร์ 0.5 นะครับผมเก็บตรงตีนผมทำแบบนี้ให้รอบศีรษะเลยนะครับผม ถ้าจะสูงขึ้นไปนะครับให้ถอย คันโยกลงไปนะครับผม แต่ถ้าเราไม่ขึ้นไปสูงครับก็ปรับคันโยกให้เป็นเบอร์0ใส่ฟันรอง 0.5 นะครับผมเก็บไล่ตรงตีนผมนะครับ เราจะไม่ขึ้นไปสูงนะครับเก็บไล่ตรงตีนผมนะครับผม ทำแบบนี้ให้รอบศีรษะเลยนะครับผม เก็บตรงตีนผมนะครับรอบศีรษะนะครับผม ถ้าจะขึ้นไปสูงให้ปรับฟันรองนะครับผมให้ปรับคันโยกนะครับผม ถ้าเราจะใช้เบอร์ 0.5 ขึ้นไปสูงๆเราก็จะปรับฟันโยกช่วยนะครับโดยดันฟันโยกลงไปนะครับผม หลังจากเราใช้ฟันรองนะครับเบอร์ 2 เบอร์ 1.5 เบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 0 นะครับผมใช้หวีเฟดนะครับผม สร้างกรอบทรงให้มันคมขึ้นนะครับผมคมไม่คมหรือเปล่านะครับพิจารณานะครับผม ถ้าช่างท่านไหนนะครับที่ประสบการณ์มากๆหรือมีวิธีแนะนำนะครับผมว่า ขอบที่คมๆนะครับผม ตัดกันยังไงนะครับคอมเมนต์มาชี้แนะได้นะครับผม ช่างจักกี้ยินดีรับฟังหรือมีช่องทางช่องไหนนะครับ ก็วางลิงก์ด้านล่างได้นะครับผมช่างจักกี้จะเข้าไปดูนะครับผมเข้าไปชม เพื่อหาแนวทางต่อไปนะครับผม เราจะทำแบบนี้ครับผมรอบศีรษะเลยนะครับโดยใช้หวีเฟดตัวนี้นะครับผม สร้างความคมของเส้นกรอบทรงนะครับผมแต่จะได้คมหรือเปล่านี้นะครับก็รอชมกันต่อไปนะครับผม อันนี้เราเก็บความคม ด้านล่างของเส้นผมก่อนนะครับผมเดี๋ยวพอเราปล่อยผมด้านบนลงมามันก็จะยาวขึ้นนะครับผม จะคล้ายๆทูบ็อกนะครับถ้าเกิดเราไม่ตัดผมด้านบนนะครับผม แต่ช่างจักกี้จะตัดผมด้านบนด้วยนะครับให้เท่ากับกรอบทรงที่ช่างจักกี้ขึ้นไว้นะครับผม ที่ตอนนี้ที่กำลังใช้หวีเฟดทำขอบอยู่นะครับผม เดี๋ยวช่างจักกี้ปล่อยผมด้านบนลงมามันก็จะยาวเลยนะครับผม ถ้าปล่อยแล้วไม่ตัดนะครับก็จะเป็นคล้ายๆทูบ็อกไปเลยนะครับผมแต่ เราจะไม่ เก็บไว้นะครับเราจะตัดตามที่ลูกค้าอยากได้กรอบทรงนะครับน้องคนนี้นะครับลูกค้าท่านนี้นะครับเป็นต่างด้าวนะครับผม มาตัด ประจำนะครับผม คิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจน้องนะครับน้องก็คงจะไม่มาตัดด้วยนะครับผมก็คิดว่า น้องคงจะพอใจในระดับหนึ่งนะครับกับช่างแจ็คกี้ที่ตัดให้นะครับผม เก็บผมด้านบนนะครับ เพื่อที่จะกันขอบก่อนนะครับผม กันขอบเสร็จแล้วเราถึงจะปล่อยผมด้านบนลงมานะครับ แล้วก็ตัดให้มันเป็นกรอบอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ กันขอบให้มันคมนะครับผม เพื่อให้มันขับกรอบทรงผมนะครับ ให้มันเด่นขึ้นนะครับผม ตัวกันขอบตัวนี้นะครับ สั่งซื้อจาก Lazada นะครับผม แล้วก็เอามาลับคมอีกทีหนึ่งนะครับ กำลังจะปลดระวางแล้ว เพราะใช้งานมานานแล้วนะครับผม เราก็จะกันขอบนะครับ มันก็จะมีผมอ่อนนะครับ ไล่ผมอ่อนก่อน ก่อนที่จะมากันเส้น ทำเส้นให้คมๆนะครับผม คมไม่คม ก็ ถูกใจไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยนะครับ ช่างที่มากประสบการณ์เป็น FC ที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็จะพยายามฝึกฝนพัฒนาต่อไปนะครับผม ต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ติชมเข้ามานะครับผม จะมีหลายๆท่านเลยนะครับ เป็นท่านเดิมๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม แสดงว่า ท่าน ใส่ใจนะครับผม ยินดีชี้แนะแนะนำนะครับผม เราก็จะมากัน ตรงด้านหลังใบหูนะครับ ตรงๆไปเลยนะครับผม แล้วก็เก็บขนอ่อนผมอ่อนที่อยู่ ด้านหลังใบหูด้วยนะครับผม แล้วก็ มากันด้านหน้าของฝั่งขวามือนะครับผมกันด้านหน้าให้ไปบรรจบกันตรงที่ รอยแบ่งผมนะครับผม ก็จะมีขนอ่อนนะครับ ตรงจรนะครับผม ผมอ่อน ก็สะบัดออก ตัดออกนะครับ เล็มออกนะครับ ไถออกไปนะครับ แล้วก็สร้าง ความคม ของจรนะครับ ไปถึง ตรงช่วง หางคิ้วนะครับ กันทั้งสองฝั่งให้คล้ายๆกันเลยนะครับผม ทั้งด้านข้างด้านบนใบหูหลังใบหูนะครับผม แล้วก็ตรงหลังใบหูนะครับผม เส้นยังไม่คมมนก็เน้นๆนะครับผม แล้วก็มากันด้านหลังใบหูนะครับ ค่อยๆกดเบาๆนะครับผม แล้วก็ เอาขน อ่อนผมอ่อนๆนะครับ ตีนผมออกนะครับผม แล้วเราก็มากันตรงท้ายทอยนะครับผม ตรงที่เห็นเป็นจุดขาวตรงนั้นเป็นแผลเป็นของน้องนะครับผม เป็นของลูกค้านะครับผม ช่างไม่ได้ทำ แหว่งนะครับผม เราก็จะกันนะครับ ท้ายทอยนะครับ ด้านหลังนะครับ ให้มนเป็นรูปตัวยูนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ปล่อยผมด้านบนนะครับผม เพื่อจะตัดอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเราไม่ตัดเลยนะครับผม เก็บแค่ปลายนิดเดียวนะครับ ทรงนี้ก็จะเป็น two block ไปเลยนะครับผม เก็บปลายนิดเดียวนะครับ ก็จะเป็น two block นะครับผม แต่เมื่อลูกค้าต้องการว่า ให้ไว้ขอบนะครับผม อยากให้มีขอบนะครับ เราก็ต้องทำให้มันเป็นขอบนะครับผม โดยใช้หวีเฟดตัวนี้นะครับผม จะ ด้วยความชำนาญของช่างแต่ละท่านนะครับผมไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สามารถสร้างขอบเส้นผมนะครับ ได้ คมสวยนะครับผม อย่างช่างแจ็คกี้เองนะครับ ก็ใช้หวีเฟดนะครับผม ตัดผมส่วนเกินเพื่อทำให้กรอบทรงนะครับผม เป็นขอบนะครับผม ถ้าเราไม่ตัดออกนะครับ เราเล็มแค่ปลายนิดนึง ผมทรงนี้ก็จะเป็น two block นะครับผม แต่เนื่องว่าลูกค้าอย่างที่ว่าครับผมต้องการเป็นขอบผมนะครับผม ไว้ขอบนะครับ เราก็เลยต้องตัดออกนะครับผม ใช้หวีตักขึ้นมาแล้วก็ตัดเลยนะครับผม ช่างท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สามารถที่จะทำให้ ขอบนะครับ คมสวยนะครับ ดูเป็นคมจริงๆไม่เหมือนกับช่างแจ็คกี้ทำอยู่ตอนนี้นะครับผม ช่วยชี้แนะชี้ช่องทางนะครับ ติชมเข้ามาด้วยนะครับผม ให้ เป็นวิทยาทานแก่ช่างแจ็คกี้เองนะครับผมนะว่าช่างใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับผม หรือว่า พี่น้อง FC ที่ไม่ใช่ช่างแต่อยากตัดผมเป็นนะครับผม มันจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับผม เห็นหลายๆคลิปนะครับ หลายๆรูปที่อยู่ในกลุ่มตัดผมนะครับผม เป็นการตัดไว้ขอบที่คมนะครับ สวยมากเลยนะครับ ช่างจักกี้ทำไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผม ถ้าช่างท่านไหนที่ผ่านเข้ามาเจอมาชมคลิปนี้นะครับผมและได้ชมแล้วมีประสบการณ์หรือมีความรู้นะครับผม ชี้ช่องทางชี้แนะนะครับคอมเมนต์ด้านล่างให้ช่างจักกี้ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมจะได้กรอบทรงประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมก่อนจบคลิปฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Jucky Barbershop ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ